สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมตามขั้นตอนกันนะครับ เวลาที่เราจะเขียนโปรแกรมเพื่อนำไปใช้งานนะครับ เราจะไม่เริ่มลงมือเขียนโค้ดเลยทันที เพื่อให้โปรแกรมของเรามีประสิทธิภาพ เราจะต้องปฏิบัติตามกระบวนการเขียนโปรแกรม ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมนะครับ ได้แก่ขั้นตอนแรก การวิเคราะห์ปัญหา ขั้นตอนที่สอง การออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ขั้นที่สาม การเขียนโปรแกรม ขั้นที่สี่ การทดสอบและแก้ไขโปรแกรม และขั้นสุดท้ายนะครับ การจัดทำเอกสารประกอบ ขั้นตอนที่หนึ่ง การวิเคราะห์ปัญหา จะทำการวิเคราะห์สามอย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง วิเคราะห์ว่าผู้ใช้ต้องการให้โปรแกรมแสดงผลอย่างไร สอง ข้อมูลที่ต้องป้อนเข้าไปให้โปรแกรมมีอะไรบ้าง และ สาม วิเคราะห์หาวิธีการประมวลผลของโปรแกรมนะครับ ที่จะได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่ต้องการ ขั้นตอนที่สอง การออกแบบวิธีการแก้ปัญหา คือการนำสิ่งที่เราวิเคราะห์ในขั้นตอนที่แล้ว มาเขียนเป็นกระบวนการแก้ปัญหานะครับ ที่เรียกว่าอัลกอริทึม ซึ่งเขียนได้ทั้ง pseudocode และผังงาน แต่ในวิชาของเรานะครับ จะเขียนเป็นผังงานครับ อย่างที่นักเรียนได้เรียนในบทที่ผ่านมานะครับว่า การเขียนผังงานจะต้องเลือกใช้สัญลักษณ์ให้ถูกต้อง และต้องออกแบบอย่างรอบคอบ เพื่อเวลาที่เราเขียนโปรแกรมตามผังงานนะครับ จะได้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดครับ ขั้นตอนที่สาม การเขียนโปรแกรม คือการลงมือเขียนโปรแกรมตามกระบวนการที่เราออกแบบไว้ในผังงาน ซึ่งในวิชาของเราจะเลือกใช้ภาษา C และโปรแกรม Dev C plus plus ในการเขียนโค้ดครับ ในขั้นตอนนี้เราจะเขียนคำสั่งตามกระบวนการที่ออกแบบไว้ในขั้นตอนที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ออกแบบอีกอย่างหนึ่งแล้วเวลาเขียนโค้ดก็เขียนอีกอย่างนะครับ หลังจากที่เราเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะยังไม่นำไปใช้งานจริงนะครับ เราจะต้องมาทำในขั้นตอนที่สี่ก่อนก็คือ การทดสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรม ซึ่งข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ชนิด ได้แก่ หนึ่ง ข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์ภาษา หรือเรียกว่า syntax error นะครับ เกิดจากการเขียนคำสั่งผิดรูปแบบ เช่น คำสั่ง printf บางคนเขียนผิดเป็นไม่มี f บ้าง หรือไม่มีเครื่องหมาย semicolon ปิดท้ายบ้างนะครับ จึงทำให้เกิดเป็น syntax error ครับ แบบที่สองคือข้อผิดพลาดระหว่างการประมวลผลหรือ runtime error นะครับ เป็นความผิดพลาดที่พบระหว่างที่โปรแกรมกำลังทำงานอยู่ เช่น โปรแกรมที่ผู้เขียนเขียนมารองรับข้อมูลเข้าเป็นชนิดจำนวนเต็มเท่านั้น เมื่อผู้ใช้กรอกข้อมูลที่ไม่ใช่จำนวนเต็มเข้ามา ทำให้โปรแกรมเกิดข้อผิดพลาดชนิดนี้ได้ครับ แบบที่สามคือข้อผิดพลาดทางวิธีการคิด หรือ logical error นะครับ เป็นข้อผิดพลาดที่เกิดจากการออกแบบวิธีการประมวลผลผิด ทำให้ผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรมนะครับ ไม่เป็นไปตามที่ผู้ใช้ต้องการ เช่น ในโปรแกรมตัดเกรด เมื่อผู้ใช้กรอกคะแนน แปดสิบ เข้าไป ที่จริงนะครับโปรแกรมจะต้องแสดงผลลัพธ์ว่าได้เกรดสี่ แต่ถ้าโปรแกรมแสดงผลลัพธ์ว่าได้เกรดศูนย์นะครับ แบบนี้เรียกว่าเกิด logical error ครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนการจัดทำเอกสารประกอบ เป็นการทำเอกสารต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรม เช่น คู่มือการใช้งานโปรแกรม คู่มือการติดตั้งโปรแกรมนะครับ หรือว่าเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโปรแกรม ซึ่งในวิชาของเรานะครับ จะทำการเขียนคู่มือการใช้งานโปรแกรมครับ ทีนี้เรามาลองทำโจทย์ตามขั้นตอนการเขียนโปรแกรมทั้ง ห้า ขั้นตอนที่เราได้เรียนกันมานะครับ โจทย์บอกว่าจงเขียนโปรแกรมคำนวณผลบวกของตัวเลข สอง จำนวน โดยกำหนดให้โปรแกรมรับค่าตัวเลขจำนวนเต็ม สอง ค่า จากนั้นให้โปรแกรมคำนวณผลบวกของตัวเลขที่รับเข้ามาทั้ง สอง ค่า แล้วให้โปรแกรมแสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอ อ่า แล้วโจทย์ก็ได้ให้ตัวอย่างที่ต้องการให้โปรแกรมแสดงผลลัพธ์ออกมาด้วยนะครับ เช่น เมื่อเริ่มโปรแกรมนะครับ จะแสดงข้อความว่า enter first number จากนั้นเมื่อผู้ใช้กรอกเลข หก เข้าไป โปรแกรมก็จะแสดงข้อความในบรรทัดที่ สอง ว่า enter second number นะครับ จากนั้นเมื่อผู้ใช้กรอกตัวเลขเข้าไป โปรแกรมจะแสดงผลบวกให้ผู้ใช้ทราบในบรรทัดถัดมานะครับ เรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันนะครับ ขั้นตอนการวิเคราะห์ปัญหา เราจะวิเคราะห์จากโจทย์นะครับ ให้ได้ สาม อย่างด้วยกันก็คือ หนึ่ง ผลลัพธ์ที่โจทย์ต้องการคือผลบวกของเลข สอง จำนวนที่ผู้ใช้กรอกเข้ามานะครับ สอง ข้อมูลนำเข้า โปรแกรมของเรานะครับ จะรับตัวเลขจำนวนเต็มทั้งหมด สอง จำนวน แล้วก็อย่างที่ สาม คือการประมวลผลของโปรแกรมนะครับ ก็คือการนำตัวเลขทั้ง สอง ตัวนะครับ มาบวกกันนั่นเองครับ ต่อมาในขั้นตอนที่ สอง นะครับ เราจะเอาสิ่งที่วิเคราะห์มาออกแบบเป็นผังงานกันครับ โดยเริ่มตั้งแต่เริ่มโปรแกรมนะครับ ให้โปรแกรมพิมพ์ข้อความว่า enter first number นะครับ จากนั้นรับข้อมูลจากผู้ใช้มาเก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า num หนึ่ง และให้โปรแกรมพิมพ์ข้อความ enter second number นะครับ จากนั้นรับข้อมูลตัวที่ สอง มาเก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า num สอง และให้โปรแกรมประมวลผลโดยการนำค่าในตัวแปร num หนึ่ง และ num สอง นะครับ มาบวกกัน และเก็บไว้ที่ตัวแปรชื่อว่า sum นะครับ และสุดท้ายให้โปรแกรมพิมพ์ค่าในตัวแปร sum ออกทางหน้าจอเป็นอันจบโปรแกรมของเราครับ หลังจากออกแบบผังงานไว้แล้ว เราจะมาทำต่อในขั้นตอนที่ สาม คือขั้นตอนการลงมือเขียนโค้ด เราจะต้องเขียนคำสั่งตามขั้นตอนที่ออกแบบไว้ในผังงานนะครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อต้นวิดีโอว่า ให้เราเขียนตามลำดับที่ออกแบบไว้ในผังงาน ไม่ใช่ว่าพอมาถึงขั้นตอนนี้แล้วมานั่งคิดใหม่แล้วก็เขียนใหม่นะครับ เมื่อเขียนโค้ดเสร็จแล้ว เราจะมาทำการทดสอบ Error ทั้ง สาม ชนิดนะครับ โดยเริ่มจากการรันโปรแกรมนะครับ เพื่อทดสอบ syntax error ถ้าโปรแกรมรันผ่าน แสดงว่าเราเขียนคำสั่งถูกต้อง แต่ถ้าไม่ผ่านนะครับ ต้องมาดูว่าเราเขียนคำสั่งใดผิดไป ต่อมาให้เราลองป้อนข้อมูลนะครับ เพื่อดูผลลัพธ์ หากในขั้นตอนนี้โปรแกรมไม่มีการหยุดทำงาน แสดงว่าไม่เกิด runtime error ครับ และสุดท้ายให้ทำการตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรมว่าเป็นไปตามที่ผู้ใช้ต้องการหรือไม่ ถ้าผลลัพธ์ถูกต้องแสดงว่าไม่เกิด logical error ครับ และในขั้นตอนที่ ห้า นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของการเขียนโปรแกรม เราจะเขียนคู่มือการใช้งานโปรแกรม ตั้งแต่เริ่มเปิดโปรแกรมจนถึงจบโปรแกรมเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เราต้องบอกตั้งแต่เปิดโปรแกรมเลยว่าผู้ใช้จะพบกับข้อความว่า enter first number และบอกให้ผู้ใช้ทราบด้วยว่าผู้ใช้ต้องกรอกข้อมูลเป็นชนิดใด และต้องกดปุ่มใดบ้าง จากตัวอย่างการทำคู่มือการใช้งานนะครับ จะเห็นได้ว่าเราต้องเขียนบอกขั้นตอนให้ละเอียดจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ว่าผู้ใช้จะพบกับผลลัพธ์แบบไหนอย่างไรครับ จบแล้วนะครับสำหรับวิดีโอเรื่องเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมตามขั้นตอน ให้นักเรียนสรุปความรู้ที่ได้ และคำถามหรือข้อสงสัยลงสมุดรายวิชา แล้วนำมาอภิปรายนะครับ ร่วมกับเพื่อนและครูในชั้นเรียนในคาบหน้าครับ สวัสดีครับ